ครับพบกับผมราชันพาเที่ยวเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับผม อันนี้เรามาที่ไถนารับจ้างนะครับ อยู่ที่นาแม่ใหญ่แบมนะครับ นี่ไถแบบบ่เมื่อยครับพี่น้อง มีสกีนะครับผมมีเจ็ตสกีนะครับ นี่ ครับผม ไถนาแบบนี้บ่เมื่อยครับมีสกีไถนะครับ ครับผม ไถ5-6 ไร่ครับบ่เมื่อยครับ เฮ้ย <laughs> แบบนี้ไถ5-6 ไร่ก็บ่เมื่อยนะครับ ออกแบบโดย นายเหมยนะครับผม ไถจั่งใดก็บ่เมื่อยมีสกีแบบนี้นะครับผม ครับผมหน้านี่น้ำมันหลายรถไถไงลงบ่ได้ก็เลยจะเอารถไถน้อยมาไถนะครับก็เลยจ้างรถไถน้อยมาไถนะ ก็สิเมื่อยแต่หม้องเวลาทางเลี้ยวเท่านั้นล่ะครับผม เมื่อยแต่ยามเลี้ยวนะครับ ยามนี้ก็ สบายครับยามนี้ก็ไถ ยืนสบายบ่ต้องย่างตามนะครับเหยียบสกีไปเลยนะครับผม เหยียบสกีไปนะครับ เห็นบ่ บ่มีเมื่อยเลยเห็นบ่นี่สกีลากสกี เปลี่ยนบ่
บ่ อัดวิดีโอบ่ TikTok ที่หยัง
YouTube
อ๋อ YouTube
ครับผมออกแบบโดยช่างเหมยนะฮะ
ช่องหยังนี่ช่องหยัง
ราชันพาเที่ยวชาแนล
เออต้องอย่างนี้สิ แต่นี้ต้องโฆษณาต้องเข้าแล้ว
<laughs> ไปแล้วนะครับผม ยืนสบายบ่ต้องย่างครับย่างเหยียบสกีไปสบายเลยครับ เนี่ยก็สิเมื่อยแต่เวลาเลี้ยวก็บ่เมื่อยปานใดดอกเวลา แค่ทางเลี้ยวเท่านั้นเองครับ มีแต่เวลาทางเลี้ยวเท่านั้นเองครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ